สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่สวนกล้วยไม้ครับ ไปชมบรรยากาศข้างในกันนะว่าเป็นอย่างไรนะครับเนาะว่า สิมีสวยงามแค่ไหนนะครับเนาะไปชมกันเลย ไปครับไปที่สวนกล้วยไม้กัน โอ้สวยมาก บรรยากาศนะครับทุกคน ดอกสวยมากครับ สุดยอดเลยครับ ต่อครับไปต่อ
โบราณ ภาพใหญ่ เล่าช่วงตั้งแต่โบราณ
อันนี้ข้างในหลายพันครับไม่ได้เป็นวายแขวนเลย
ทางร้านก็มีอาหารจานเดียว เช่น
ไปเดินชมกันก่อนฮะ
สามชั้นคั่วซีอิ๊วไข่ออนเซ็น
สวยมาก
สปาเกตตี้ขี้เมาทะเล
ไปดูซอยนี้ก่อนครับซอยนี้สวยมากครับทุกคน
สามชั้นคั่วพริก
มีแต่ดอกที่สวยฮะ
หรือจะเป็นกับข้าวเราก็มีนะคะ
แจ๋วเลยครับทุกคน
แกงรันจวน
นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับเยอะมาก
และอื่นๆอีกมากมาย ส่วนห้องน้ำอยู่บริเวณทางด้านขวามือ ตรงข้ามร้านกาแฟ นอกจากนี้ยังมีจักรยานซาเล้งไว้ใช้บริการฟรีอยู่ด้านหลังร้าน
คือราคานะราคา
ลูกค้าสามารถขับเข้าไปชมสวนด้านหลังได้ค่ะ ขอความกรุณา
สวยครับสวยสวย สวยมากทุกตัวเลยฮะ
ทางร้านของเรา มีต้นไม้
ก่อนนะ เยอะมาก คือตอนนี้เราก็ มาชมกัน ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน ที่เพาะเลี้ยงนะ
เช่น โลชั่น น้ำหอม หินกรองแก้ว กระเป๋าตังค์จากต้นตระกูล ถึงแม้